ดูยายหลานเขาหยอกกัน
จะอัด ที่จิตเร็วกิทัก มันยายปรับกีประเองเจ้า เจ้าเหยียดแม่โดมเด้งภาษาแม่เอาว่ามันเด้งดิ เจ้าเด้งภาษานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตีหัวยายทำไมอ่ะลูก
มันตั้งมาพูดเลย
น่ะ ไหนคนน่ะไหนไหน
เอา <laughs> ยายหลานเขาจะนอนด้วยกันตรงนี้แหละ นู่นยายมนนอนทางนู้น เอายายนอนแล้วเหรอ
อืม ติลีอยู่ โอ้สู้มันเป็ด เก็บเลิงโมวิลมุเสลววิมปือปือ
อืม ยายนอนละ
จังมือตะกิเถอะ บ้านบอน ไม่เด็กกรีเด็ก ดาร์ ว่าเด็กนักเรียนเฮ้ยเตะ ยูปูยูอันนี้เจ๋งนะ
อยู่อาพาปู้เนาะ
อืม
อ๋อจ้าจ้า บะปูมานะบะกราแล้วนะ
บะกราลเด็กกรมเสียมกราล
แต่บ่ได้กรอมเวียนเนี่ย ลือตะปูมสรุยนะแม่นะไปกรอยานะ ได้ลือเตียงนี่เฮ้ย
เออ
โอ้ยคนงามมันเนอแต่คนงานกระโดดตัวเฮ้ย ลุกไปแล้วน้องบีหนียายไปแล้ว เอายายนอนไป เออ ยายนอน
กินรถตัวหน้า
ออกไปข้างนอกแล้ว
อะไร
บียายเรียกหา
บ้านแกว่ามันลวกใช่ไหมบ้
น้องไปกินลูกอม
านเป็ดเนาะ
บ้านเฮ้ย
ปีเนี่ยใหญ่ไหม
เอ้ยหยอกกันหยอกกันหยอกกัน เนี่ยน้องบีเขาจะนอนตรงนี้แหละ ยายก็นอนนี่ มัมมี่ก็นอนนู่นแล้วอะไรไม้เท้ายายอะไรไปไว้ตรงที่นอนมัมมี่น่ะ
จะเป็นดาวสกุลอะไร
โอ้ย โอเคแค่นี้แหละ ให้ดูว่ายายกับหลานหยอกกัน กระนุงกระนิ้ง